อันนี้เฮ้ย ซ้ำอ่ะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพีช พินิจนะครับกับรายการที่จะรีวิวไปทั่วทีปลองไปทั่วแดนรีวิวทั่วทีปทั่วแดนครับ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับทางช่องเนี่ยมีวิดีโออีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพียงแค่คุณกด Subscribe ครับ วันนี้ใส่หัวมาแบบนี้แน่นอนครับสิ่งที่เราจะมารีวิวเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากนี่เลยครับ Chupa Chups Surprise Hello Kitty and Sporty Friends ครับกล่องนี้นะครับจะเป็นลูกอม Chupa Chups นะครับที่ข้างในเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์เป็น figure ของ Hello Kitty แล้วก็เหล่าผองเพื่อนนะครับทั้งหมด10แบบแบบนี้เลยครับ วู้ข้างในนะครับจะเป็น Chupa Chups ยักษ์แบบนี้ข้างในจะมีลูกอม Chupa Chups รสสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ figure ของ Hello Kitty และผองเพื่อนมาในชุดกีฬา1ตัวนะครับซึ่งจะเป็นแบบสุ่มเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรอันเนี้ยเราเหมามาทั้งหมด1กล่องนะครับจะมีทั้งหมด16ชิ้นด้วยกันแต่ figure ที่สะสมเนี่ยจะมีทั้งหมด10แบบนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ครบ10แบบไหม ไปแกะกันเลย ลองแกะดู1อันก่อนดีกว่านะครับว่าจะได้เป็นอะไรนะมาลุ้นด้วยกันนะครับ โอ้นี่เขามีให้ฉีกตรงนี้อยู่นี่ แล้วก็แกะเลย อุ้ยแอบเสียดายฉลากอ่ะฉลากน่ารักอยู่นะ โอ้แกะง่ายอยู่นะแกะไม่ยาก กดตรงนี้นี่มันก็จะเปิดออกมาแบบนี้เลยนะครับ อุ้ยลุ้นน่ะลุ้นน่ะอุ้ยมือสั่น ได้เป็น อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ตัวแรก อันนี้เป็นอะไรอ๋อโพชาโก มาใน ท่ายกน้ำหนักนี่ไง ยกตาหยีเลยอ่ะ เดี๋ยวเราแกะจากพลาสติกให้ดูดีกว่า เฮ้ยงานน่ารักอยู่นะ งานเป็นแบบอย่างนี้เลยอ่ะเป็นยางแบบ แต่ว่าหนาอยู่ ค่อนข้างแข็งอยู่เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม นี่ โพชาโกะยกน้ำหนักแล้วถ้ายกเขาน่ารักมากเลยยกตาหยีเลยยกแบบหนักจริงเลยอย่างเงี้ย มาแล้วเดี๋ยวเรามาแกะที่เหลือกันดูนะครับแต่ตอนนี้ขอแกะพลาสติกออกก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีเดียวนะครับ ต้องแกะคนเดียวหมดเลยเหรอ16ลูกจะไม่ช่วยกันแกะหน่อยเหรอ นี่ตอนเรียนนี้ตั้งใจขนาดนี้ไหมเนี่ยนี่ตั้งหน้าตั้งตาแกะมากเลยนะ แต่ยังไม่รู้เลยนะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะครับขอแกะให้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะ16อันว้าย เฮ้ยแกะเสร็จแล้ว16อัน เอ้ย15อันสิเพราะว่าเราแกะไปแล้วอันหนึ่งนะครับก็นี่ ตัวนี้นะครับแกะไปแล้วมาทีนี้ ถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอยในการลุ้นนั่นเองว่าจะได้ครบไม่ครบนะครับ เอาลูกนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ย นี่ มาแล้ว ลูกชายมาแล้วบอมบอมบุรินนั่นเองเหมือนที่หัวที่เราใส่อยู่นี่เลยนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่น่ารักอะ มาในชุดยูโดหรือว่าเทควันโดเนี่ย สักอย่างหนึ่งเนาะ นี่ไง น่ารักนะเฮ้ยบอมบอมบุริน ลูกชายมาแล้ว ข้างในก็ลูกอมอ๋อลูกอมจะเป็นรสเดียวกันหมดเลยจะเป็นรสสตรอเบอรี่นั่นเองนะครับแล้วก็เขาก็จะมี การ์ดอันนี้ห้อยมาใช่ไหมอ๋ออันนี้สีนี่นี่นี่อันนี้นี่นี่นี่ อันนี้ก็จะมีบอกว่าข้างในเนี่ยเรามีอีก ให้สะสม10แบบนะอะไรอย่างเงี้ยก็สะสมกันให้ครบ ตัว figure ก็ดีนะงานอะไรแบบ ถือว่าใช้ได้เลยอ่ะดีเลยอ่ะ โอ้ยจะลุ้นกันให้หมดเลยเหรอ16ลูกจริงเหรอ อันนี้ได้เป็น เคโรโร นี่ กบเขียว เคโรปี้ใช่ไหม เขาเรียกว่า ตอนเด็กนี่จะชอบมากเลยนะตีคู่มากับแบดแบดมารุมากเลยนะ นี่อ่ะวางคู่เอ๊ะเคโรโรมาใน กีฬาเซิร์ฟ ใช่ป่ะ surfboard ใช่ไหม เคโรปี้อย่าเรียกเขาผิดอย่าเรียกเขาผิด มาใน surfboard นั่นเองเฮ้ยยังไม่ซ้ำเลยอ่ะ3ตัว อันนี้ตัวที่4นั่นไง พูดว่ายังไม่ซ้ำ ตัวที่4ก็ซ้ำเลย อ่ะซ้ำนะ แยก อันนี้แยกไว้อันนี้ซ้ำ เฮ้ย อันนี้ชื่ออะไรอ่ะอันนี้เป็นตัวผู้ชาย อันนี้กิกิใช่ไหมจาก Little Twin Star นั่นเองเขามีตัวผู้หญิงด้วยนะชื่อลาล่า มาคู่กัน มาในกีฬาอันใหม่เลยนะของโอลิมปิกปีนี้สเก็ตบอร์ดนั่นเอง โอ้โหแล้วโอลิมปิกเขาก็ได้เหรียญทองด้วยนะ เลิศจริง อ่ะกิกิรอลาล่าก่อนนะ ยืนรอลาล่าก่อนเฮ้ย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 นั่นไง ทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้ล่ะ นี่เลยลาล่าตามกันมาเลยจ้า ลาล่าเป็นผู้หญิงนะ แต่ว่ามาในกีฬา ฟุตบอล นี่ น่ารักอ่ะ นี่เราหยิบมาก็ค่อนข้างแม่นอยู่นะ แบบได้มาแบบว่าเรียงกันเลยนะแม่นอยู่ เฮ้ยยัง <laughs> จะพูดเดี๋ยวจะพูดว่ายังไม่ซ้ำเดี๋ยวมันจะได้ซ้ำอีกหรือเปล่า ไม่พูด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  แน่ มาแล้ว ตัวนี้คุโรมินั่นเอง คุโรมิตัวเล็กมาก หัวแต่หัวโตมาก <laughs> น่ารักอ่ะเดี๋ยวคุโรมิมาในกีฬาอะไรเนี่ย เหมือนรักบี้ไหม รักบี้ใช่ไหมนี่ไงน่ารักนะ อุ้ย เอ้า เธอเป็นแฝดกันเหรอเธอตามกันมาเนี่ยเธอเป็นแฝดกันเหรอ ยังไงซ้ำนะอันนี้ซ้ำเฮ้ยเดี๋ยวเราได้เท่าไหร่เนี่ย6ตัวเราต้องได้อีก4ตัว ตอนนี้เราเหลือ2 4 6 8เราเหลือ8อัน และเราต้องได้อีก4ตัว ฉะนั้น1ต่อ1เลยในการสุ่ม โอ้โห ลุ้น อันนี้เฮ้ย ซ้ำอ่ะ โอ้ยซ้ำอ่ะ ได้ลาล่ามาซ้ำ จะครบไหมเนี่ยกล่องนึงเนี่ย เฮ้ มาแล้วตัวเอกของเรา คิตตี้ เฮ้ยคิตตี้น่ารัก มีตัวเคนี่ให้ได้ตรงตูดกัน มีตัวเคด้วยเห็นป่ะแล้วก็นี่ มาในกีฬาวอลเลย์บอล detail เขาทำดีเลยนะ detail เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ อุ้ยคุ้มค่ากับการเก็บมากเลยอ่ะน่ารักมาก แฟนๆสาวก Sanrio นี่คือแบบไม่ผิดหวังเลยอ่ะ จะบอกว่า Sanrio สำหรับเราเนี่ยเรารู้จากตั้งแต่ตอนสมัยเรียน ประถมป่ะประถมมัธยมต้นประมาณเนี้ยโอ้โหเพื่อนเราจะชอบมากอ้าว โอ้ตกใจตกใจ ตกใจแกะออกมาเป็นสีชมพูนึกว่าจะได้ซ้ำMy Melody กำลังงงอยู่ว่า เขาเหมือนกับอีกตัวหนึ่งไงก็เลยสับสนอันนี้อ่ะ My Melody เฮ้ย My Melody detail ดี My Melody มาในแบดมินตันปะอันนี้ใช่ไหม แบดปะหรือว่า table tennis อ๋อแล้วดูอ๋อใช่ใช่มันมีหมวก ใช่ไหมถ้าแบดมันจะไม่มีหมวกใช่อันนี้เป็นเทนนิสดูดิแล้วดู detail หมวกเขาดิ น่ารักอ่ะสรุปตัวนี้ชื่ออะไรนะ My Melody นั่นเองเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ความจำสั้น น้องๆหนูๆกิน Chupa Chups แล้วก็ต้องแปรงฟันด้วยนะแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆนะครับ โอ้ยแก่จนเหนื่อยเลยอ่ะยังได้ไม่ครบเลย เราได้มาเท่าไหร่เนี่ย2 4 6 8ตัวฉะนั้นเราเหลืออีก2ตัวด้วยกันตัวไหนที่เราเหลือแบดแบดกับชินนามอนโลเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนนี้เราเหลือทั้งหมด5ลูกแต่เราต้องการอีกแค่2เฮ้ย ลุ้น ต้องได้สิ เอ้า เฮ้ย ได้แล้วแบดแบดมารุเขาเรียกว่าอะไรแบดแบดซูมารุเหรอไม่รู้อะ เรียกแต่แบดแบด แบดแบดเนี่ยเป็น ตัวการ์ตูนตัวหนึ่งเลยนะที่ เข้ามาแบบทำให้เรารู้จัก Sanrio อ่ะ เนี่ย มาในกีฬาอะไรยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวก่อน บาสเกตบอลนี่ ของจริงต้องปากจู่นะแบดแบดเนี่ย เหลืออีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นชินนามอนโลจะได้ไม่ได้เหลือเท่าไหร่เนี่ย4ลูก โฮ้ย ตื่นเต้น เอาลูกไหนดี เอาลูกอันนี้แล้วกัน มันเหมือนโปเกบอลจริงๆนะเนี่ยฉันเลือกนายอย่างเงี้ยแล้วก็ปุ๊ออกมา <laughs> จะบอกว่า Chupa Chups Surprise เนี่ยเขามีหลายเวอร์ชั่นมากเลยนะที่เคย search ในอินเทอร์เน็ตดูก็จะมีเป็นก่อนหน้านี้ก็จะมีเป็น LINE Friends ใช่ไหมแล้วก็เคยเห็นเป็นมินเนี่ยนก็มีเป็นแบบ สเมิร์ฟแบบมินเห็นมีแบบหลายการ์ตูนหลากหลายการ์ตูนเลยเอ้ย ได้ครบแล้วจ้าเอ๊ะใช่ป่ะ ใช่ <laughs> ได้ครบแล้วนี่ชินนามอนโลโอ้งั้นอีก3อันต้องแกะไหมอ่ะ อีก3อันก็ต้องแกะให้ดูใช่ไหม เบสบอล ใช่ไหมเพราะว่ามีถุงมือ แล้วก็ลูกเบสบอลอยู่ในมือชินนามอนโล ชินนามอนโลนี่เขาแอบมีความคล้ายกับ โพชาโกะเหมือนกันนะตอนแรกก็ แยกไม่ค่อยออกแต่ว่าพอดูจริงมันก็ไม่เหมือนนะความน่ารักของเขาอะไรอย่างเงี้ย น่ารักอ่ะครบแล้ว10แบบ ซื้อยกกล่องแบบนี้ได้ครบจริงๆด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเหลืออีก3อันน่ะ แกะดูดีกว่าเนาะว่าจะได้เป็นอะไรที่ซ้ำนะครับมา แกะแบบรวดเร็วเพราะว่าได้ครบแล้ว เอา ตามมาคู่กันเลย ชินามอนโล เหมือนคุโรมิเลยตามมาคู่กันเลย อ่ะ ฉันได้ปอมปอมบูรินมาอีกตัวหนึ่งแหละเธอฉันรู้ว่าเธอชอบแต่ฉันให้ มาปอมปอมบูริน ลูกสุดท้าย เฮ้ยโอเค ได้คิตตี้ คิตตี้มาเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ เฮ้ยหมดสักที เย้ เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับภารกิจครั้งนี้นะครับครบแล้วนะครับทั้ง10แบบเลยนะครับแอบลุ้นเหมือนกันนะครับว่า1กล่องเนี่ยจะได้ครบ10แบบไหมแต่ก็ได้มาเรียงอยู่ตรงนี้แล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ไปหาซื้อได้นะครับที่ 7-Eleven นะครับราคาลูกละ39 บาทเท่านั้นครับ จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Chupa Chups Surprise Hello Kitty และผองเพื่อนที่มาในชุดกีฬาแบบนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับชอบตัวไหนเป็นพิเศษอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับคราวหน้าจะมารีวิวอะไรอีกนั้นต้องรอติดตามชมในรีวิวทั่วทิพย์ทั่วแดนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ